การเลี้ยงกุ้งแม่น้ำในบ่อปูน เลี้ยงง่ายขายดี กุ้งแม่น้ำ กุ้งก้ามกราม หรือกุ้งก้ามคราม เป็นกุ้งน้ำจืดชนิดหนึ่ง มีเปลือกสีเขียวอมสีฟ้าหรือม่วง ก้ามยาว มีสีครามหรือม่วงเข้ม ตลอดทั้งก้ามมีปุ่มตะปุ่มตะปำ โดยธรรมชาตินั้นจะอยู่ในแม่น้ำลำคลอง ในประเทศไทยพบแทบทุกจังหวัดในภาคกลางและภาคใต้ โดยพบทั้งในน้ำจืดและน้ำกร่อย วางไข่ในน้ำกร่อยที่เค็มจัด อาหารในธรรมชาติได้แก่ ไส้เดือน ตัวอ่อนของลูกน้ำ ลูกไร ลูกปลาขนาดเล็ก ซากของสัตว์ต่างๆ และในบางโอกาสก็กินพวกเดียวกันเอง กุ้งวัยโตมีความยาวประมาณ 13 เซนติเมตร พบใหญ่สุดถึง 1 ฟุต น้ำหนักราว 1 กิโลกรัม เป็นกุ้งที่ถูกใช้ปรุงเป็นอาหารได้หลากหลาย เช่นต้มยำ เผาหรือทอดเป็นต้น เพราะเนื้อมีมาก เนื้อแน่น มันอร่อย ทำให้มีราคาขายที่สูง นอกจากนี้ยังมีชื่อเรียกอื่นๆ เช่น กุ้งหลวง กุ้งนาง เป็นต้น ปัจจุบันมีการเพาะเลี้ยงกุ้งแม่น้ำทดแทนกุ้งในธรรมชาติที่มีปริมาณลดลง โดยมากจะเลี้ยงในบ่อดิน เพราะสามารถเลี้ยงได้มากและโตเร็ว แต่สำหรับเกษตรกรที่มีพื้นที่จำกัด และต้องการจัดการที่สะดวก ก็สามารถที่จะเลี้ยงในบ่อปูนได้ โดยมีแนวทางดังนี้ บ่อเลี้ยง บ่อเลี้ยงนั้นขนาดก็ขึ้นอยู่กับพื้นที่และปริมาณกุ้งที่เราต้องการเลี้ยง ซึ่งอาจจะเริ่มจากบ่อกลมขนาดเล็ก1 คูณ 1 เมตร ลึก 1 เมตร ซึ่งจะลงลูกกุ้งขนาด 4-5 เซนติเมตรได้ประมาณ 100 ตัว บ่อใหญ่ขนาดนี้ก็เพิ่มปริมาณกุ้งเข้าไปตามความเหมาะสม เช่นบ่อกว้าง 2 เมตร ยาว 4 เมตร ก็จะลงลูกกุ้งประมาณ 800 ถึง 1,000 ตัว โดยบ่อนั้นควรมีการวางระบบท่อระบายน้ำทิ้ง เพื่อความสะดวกในการจัดการต่างๆ พื้นที่บ่อควรตั้งบ่อไว้ในที่ร่ม มีหลังคากันแดดฝนจะดีมาก เพราะสามารถควบคุมสภาพน้ำหรือค่า pH ของน้ำให้คงที่ง่าย รวมไปถึงต้องมีเครื่องทำออกซิเจนด้วย โดยวางหัวทรายให้ครบ 4 มุม หากเป็นบ่อใหม่ก็ให้ปรับสภาพบ่อ โดยใส่ต้นกล้วยสับลงไปแช่ทิ้งไว้ 7-14 วัน หรือจะแช่ด้วยน้ำส้มสายชูผสมกับน้ำก็ได้ หลังจากที่เราแช่ได้ตามกำหนดแล้ว ให้เราถ่ายน้ำทิ้ง และล้างด้วยน้ำเปล่าอีกรอบ เมื่อล้างบ่อเสร็จแล้ว ให้เราเติมน้ำลงไปในบ่อลึกประมาณ 50 เซนติเมตร โรยเกลือแกงลงไปในบ่อเล็กน้อย เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อ เปิดเครื่องให้ออกซิเจน เพื่อเพิ่มอากาศในน้ำทิ้งไว้ 2 วัน จากนั้นก็จะนำท่อ PVC ตัดเป็นท่อนๆ มาใส่ไว้ในบ่อกุ้ง ให้กุ้งได้หลบอาศัย ใส่อิฐและหินไว้เป็นฐาน หาตะแกรงพลาสติกมาวางไว้ด้านบน ไว้สำหรับให้กุ้งขึ้นมาลอกคราบ จากนั้นก็เตรียมลูกกุ้งมาปล่อยเลี้ยง พันธุ์กุ้ง ควรเลือกใช้ลูกกุ้งขนาดประมาณ 4-5 เซนติเมตร สุขภาพแข็งแรง โดยดูจากการว่ายน้ำที่ปราดเปรียวว่องไว เหตุผลที่เราต้องใช้ตัวประมาณนี้ ก็เพราะว่ามันมีอัตรารอดสูง ถ้าหากใช้ตัวที่เล็กกว่า อัตรารอดก็จะน้อยลง โดยการปล่อยกุ้งนั้นควรปล่อยในช่วงเวลาที่ไม่ร้อนจนเกินไป เช่นช่วงเช้าหรือเย็น โดยนำพันธุ์กุ้งมาแช่ลงน้ำทั้งถุง ประมาณ 30 นาที ให้อุณหภูมิน้ำในถุงกับบ่อใกล้เคียงกัน เพื่อไม่ให้กุ้งน็อกตอนปล่อยลงบ่อ หลังจากนั้นตักน้ำในบ่อมาผสมทีละน้อย แล้วค่อยๆปล่อยกุ้งลงไป การให้อาหารและการเปลี่ยนถ่ายน้ำ วันแรกที่ปล่อยลูกกุ้งลงบ่อ ไม่ต้องให้อาหาร เพื่อให้กุ้งปรับสภาพตัวเองกับที่อยู่ใหม่ จะให้ในวันถัดไป โดยจะให้อาหารตามขนาดหรือช่วงวัยของกุ้ง โดยขนาด 4-5 เซนติเมตรที่ลงไปจะเป็นช่วงกุ้งลงเดิน ก็จะใช้อาหารสำหรับกุ้งเล็ก กุ้งลงเดิน พอโตขึ้นมาก็เปลี่ยนไปตามขนาดเป็นอาหารกุ้งสำหรับขนาดกลาง เลี้ยงไปประมาณ 1 เดือน ก็จะเริ่มให้พวกแร่ธาตุรวม หรือพวกวิตามินได้ เพื่อช่วยในการลอกคราบกุ้ง การเปลี่ยนถ่ายน้ำควรเปลี่ยนน้ำทุก 7-10 วัน หรือเมื่อเห็นว่าน้ำสกปรก พวกคราบกุ้งถ้าเห็นก็ช้อนออก เจอกุ้งตายก็ให้ช้อนออกเช่นกัน การเปลี่ยนถ่ายน้ำควรมีน้ำเก่าติดบ่อไว้บ้าง และหลังจากเปลี่ยนน้ำใหม่ อย่าเพิ่งให้อาหารกุ้งประมาณ 12-24 ชั่วโมง จากนั้นค่อยเติมแร่ธาตุรวมวิตามิน แต่ก็ไม่ได้เป็นกฎตายตัวเสมอไป สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามความแข็งแรงของกุ้ง และควรโรยเกลือแกงทุกครั้งที่เปลี่ยนน้ำ เพื่อรักษาค่า pH ในบ่อให้เหมาะสมกับกุ้ง ระยะเวลาการเลี้ยง ระยะเวลาการเลี้ยงกุ้งแม่น้ำนี้นั้น ก็ขึ้นอยู่กับขนาดวัยที่เริ่มเลี้ยง หากไซส์ลงเดินอย่างที่ได้ทำแนวทางในคลิป ก็จะเลี้ยงไปประมาณ 4-5 เดือน ก็สามารถจับขายได้ ซึ่งเรื่องของขนาดก็แล้วแต่ความต้องการของตลาด ถ้าหากเราอยากได้ราคาดี ก็เลี้ยงต่อไปอีกสักหน่อย เพื่อให้ขนาดตัวของกุ้งมันใหญ่ขึ้น ก็จะได้ราคาที่สูงขึ้นสำหรับราคาขายก็ขึ้นอยู่กับขนาดตัว เช่น 10 ตัวโล 15 ตัวโล หรือ 20 ตัวโลเป็นต้น โดยเราสามารถขายได้ตั้งแต่กิโลกรัมละ 400 ไปจนถึง 1,400 บาท การเลี้ยงกุ้งแม่น้ำนั้นอาจจะใช้เวลานานหลายเดือน แต่พอเราได้เก็บเกี่ยวผลผลิตหนึ่งรอบ และเราเลี้ยงไว้ในปริมาณที่มากพอ มันก็จะสามารถสร้างเป็นอาชีพ สร้างรายได้เสริมให้กับเราได้